สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับช่องขิมมี่สาวภูไทเว้าโนโหโมนมื้อนี้ขิมกับสีมาเอ็ดคอนเทนต์ในเรื่องของเซอร์ไพรส์งานวันเกิดแม่เนาะซึ่งเมื่อวานนี้น่ะเป็นวันเกิดแม่ขิม วันเกิดแม่ขิมนะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบสองเดือนสิงหาเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้น่ะขิมจะเอ็ดโตเฉยๆมิแม่นวันพิเศษพีหรือแต่ว่ามื้ออันเมื่อวานนี้เพิ่นกะน้อยอกน้อยเจอขิมอยู่เพิ่นกะสีจมๆเนี่ยว่าก็แม่นแล้วงานวันเกิดแม่บ่ได้มีความสำคัญอีหยังบ่มีไผใส่ใจกับงานวันเกิดแม่เลยขนาดแม่นี่แม่ยังจำงานวันเกิดเจ้าของบ่ได้แม่ยังบ่ได้ใส่บาตรเลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่าเป็นของขวัญผิดเลยแท้แดนอันนี้กะหลายคนจะสงสัยว่าเป็นถุงพีลือแต่ว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วถ้ามันเพอเคยซื้อทอง <laughs> ถุงเสือทองก็จะเป็นคือนี้เนาะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่าจะเป็นอะไรบ้างกล่องแรกเลย อันนี้กล่องแรก อันนี้เป็นของพ่อหรือของแม่วะจำไม่ได้ แต่ว่ากะตอนเลอะเฮอกะตอนเลอะเฮอนะเขาจะมีเคยถ่ายคลิปไหมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปคือเบิ่งแต่ว่าก็เป็นมูลค่าที่โอเคมาอันนี้เป็นของใครวะว้ายเป็นของแม่ เป็นสร้อยข้อมือ เป็นสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาท สวยไหมอันนี้ อันนี้ให้แม่เก็บไว้โอ้ยตื่นเต้น แล้วก็กล่องที่สองเป็นของพ่อ ของพ่อนี่กะอุ้ยเดาๆเอาอะแหวนนิ้วเพิ่นโอ๊ย เฉลยแล้วไหม นี่มาเบิ่งเลย อันนี้กะเป็นแหวนทองคำหนักสองบาท อันนี้กะกว่าสิเลอะเฮอกะต้องเดาว่าอันมือพ่อนี่เพิ่นเหยื่อซ้ำเลอมือเพิ่นนะมือเอ็ดเวนะเอ็ดเวเอ็ดงานนี่มือเพิ่นสิมือเหยื่อมือลงเด้
ซึ่งทองเนี้ยน่ะขิมจะมีเฮอเพิ่นได้ไปง่ายๆเนาะแล้วขิมก็สิหาเกมมาเฮอเพิ่นเล่นแล้วก็ได้รับทองไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นจะมีปฏิกิริยาคือเลอดีเจอบ่หรือว่าจิจมเฮอบ่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
ค่ะแผนการของเขาเนาะ อันดับแรกเลยคิมสิเว้าเกริ่นๆให้ฟังก่อนว่าคิมสิเอ็ดแผนการคือเลยคิมอ่ะจะทำการเจาะกล่องเนาะ ซึ่งคิมกะสิเฮอพ่อน่ะจกลงมาแล้วจุดอ่อนของพ่อคิมพี่เลยรู้บ่พ่อคิมน่ะเพิ่นน่ะจะยานบงกะเลนซีเมจไดที่ว่าอยู่นำดอกพุดน่ะนะและทีนี้คิมกะสิเอาดอกพุดเข้ามา คิมจะไม่เอาซีเมจไดเข้ามาอันนี้ดอก เพราะว่าเราเนี่ยยานยานเฮงแต่คิมน่ะจะเอาสิ่งแปลกปลอมที่สัมผัสแล้วมันคือซีเมจไดซึ่งอย่างเช่นปีโป้คือนี่คิมกะสิเอามาเสิร์ฟในนี้ให้เพิ่นงมหาคุมสมบัตินี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเอ็ดกันเลย
ตอนนี้เฮากับเอ็ดกล่องปริศนาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็สิไปเอามะปีโป้มาเสิร์ฟตรงนี้แล้วก็ดอกพุดแล้วก็เบอร์พุดที่จะเอ็ดเธอพอนะคือว่าเป็นอ่าข้างในนี้มีเป็นพีหรือแล้วสิ่งที่เรายานมากที่สุดก็คือนั้นเฮาก็จะจกเข้ามาคือนี้มีเธอพอเบิ่งแล้วสิคาลนคาลนคาลนอยู่เนี่ยเนาะโอ้เป็นตาคักเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไปบ่
Happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าว อธิษฐาน
นั้น ตัวรวยเห็นไหม
อยากได้อย่างนี้อยากได้อย่าง
ได้ จริงๆเนี่ย ร่ำรวย
เอ
สุขภาพแข็งแรงลูกเต้าข้อสารก็ว่าไป
ไปเอาเอาอัน
วันนี้วันแม่
เอานี้วางไว้ก่อน
มากี่บอบอมานี่
มากิมมี กิมมีของเธอ มีเกมให้เล่น
เก็บไว้ กูเลยกูจับก่อน
เธอแม่
โอ้ยอย่าไปน้
เอาฝั่งใดยาย
แม่
เอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
เอาฝั่งเลย ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ยิงซ้ายซ้ายขวาก็เอาข้างซ้าย
เดี๋ยวข้างนี้ยับเลยเลย
เดี๋ยวข้างนี้จริง
ไอ้ ไอ้ อีโป มาบัดนี้ตาอีพอเล่นเด้อ
โอ้ได้อย่างแน่ได้อย่างแน่มาเบิ่งดูน่ะได้อย่างแน่
ได้ยังนะ
แม่ไปบ้านไหน
เงินสอง
ไป
สองบาท สองบาท
คำสองบาท
อืม เอาเอาอีกเทียนึงก็อีบุกอะไรวะ
มาไปเป็นปีเลย
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดนตรียังเดียวเดียวน่ะสิตายบอก
เอาเอา
จกเพื่อพอจกหา
มือเดียว
จกหา
เอาของขวัญของของขวัญเธอสิได้อย่าง
เอา พอมีตองแนมเด้อ
คือโดนแล้วไปจกนี่กับผมกัน
พ่อพ่อแนมไป พ่อแนมไปผม
ลูกวงก็เล่น
เดี๋ยว
บอกกันเล่น
มันแห้งเราบาปหลาย
โอ้ย
จกเลย
โอ้ย
จกเลย
เดี๋ยวผม โอ้ยมึงบอกกันเล่นเสียเรา
เอาดีๆเอาดีๆ
จกเลย
ไม่ไม่ยัง
จับก่อน เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆของขวัญ
อันนี้อันนี้
จับจับ อีแม่ ก่อน
มันนุ่มแม่บ่บ่บ่
เอา
ใส่แล้ว
จับมือ
เรื่อยๆทีละเอาสลาวเบิ้ง
จับมือ
อ๋อ มันนุ่ม
มันมีของมีชีวิตจับเร็ว
บ่ บ่มัน
อย่าเว้าอย่าเว้า
อย่าเว้า
มันนุ่มบงเว้ย
อ๋ออย่ามาอย่ามาอย่ามาเลย
จับเร็ว
มาเจ๋ง
จับไปได้บุ
เอาก็ให้จับก็จับเอาหรอก
โอ้ยบ่
ๆ
อ๋อ
บ่จับโลดบ่เองต้องบอก
บ่
งามเจ้าของ
อีพ่อหยิบคนลุกนะอีพ่อ
ได้เงินบ่
เร็ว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  คำเลยมีตรงยาน
เล่นนี่
โอ้ยเล่นเล่นนั่นไม่มีเบอร์
กอดกันโอ้ยนี่เพิ่งกันยาเนาะ
ไม่ใหญ่ของขวัญ
บ่
เอาอีเบียดเด้
เออเอาเรารถเอารถ
บอเขาเจ้าเขาเจ้าหลักเก็บเจ้า
บ่ไม่เอา
บอ
คุณแล้วเนี่ยมีมี
จับจับ
เฮ้ย
เจ้า
บ่
ได้เรียนแล้วนะ หนัก
เอาเลยเอาเลย
เอาเอาจนได้มีต้องเบิ่ง
มีชีวิตชีวิตจับเลย
ก็มาพอดี พี่ต้อง
โอ้หนีมือเนี่ย
พี่ต้องเบิ่งง่วงมองมาจนพอ
เอาเจียงบังกล้อง
จับลงมาง่ายๆ
บอเบิ่ง
บ่บ่
ให้ถาม
เบิ่ง
โอ้ยอีพวกอะไร
พี่เวียนะ มีอย่างว่าเวียเนาะไม่มีเนาะ
บ่มีบ่มี
เฮ้ยมีแม่น
เดี๋ยว มีมี
จับจับเดี๋ยวออก
มีมีของเจ้าเข้าไปไม่พบ
อย่า จับเร็ว
บ่
โอ้ยเร็วๆเดี๋ยวเถอะเร็วอ่ะมันมีกล่องอัน
บ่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 โอ้ย
เร็วๆเลยเถอะ
ยก
แล้วเข้าไป
ยกมีต้องเบิ่ง
เร็วเร็วฟ้าวฟ้าว
ไม่พกไปซื่อ เร็ว
วาดรถตัดสินใจรถ
ตัดสินใจเลย
พื้นลงพื้นเลยลงพื้นเลย
ไปจับแกนนี่
ลงพื้นนี่
ไอ้อีพ่ออย่าเบิ่งที่ล่ะ
เอิ้ง
เออ
จับได้นี่ ๆมันเป็นกล้องมันไปไม่พก
ลงพื้นเลย จับไปนี่เอาไปจับไป
ปาด
มันมีมี
นี่ ไปจับอีกไป
มันมีมีจับอีกจับอีก
เบิดมันเบิด
เออมันเบิ่งเราจับจับเร็ว
เอาจับจับจับมาดิ
จับ
เออสิจับเอามือก่อนไม่รู้เนาะ
ๆอย่าส่องพี่ล่ะ
มีแต่ส่ง
จับจับเร็ว
เอาขี้โกงเขา
นี่
เอาเร็วๆว่าที่สองกันยัง
เอาเอาเอา จับจับจับ
เออสิจับอยู่เลยเบิ่งทุกคนนะ
ว่าที่สองกันยัง อย่าซอง
เออ
เร็ว
บ้าบอก็ตี
โอ้ย
เลย
ๆพอดีเรื่อง
ทั้งปีทั้งปีทั้งปี ทั้งปี เออ
ยิ่ง
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้งปีทั้งปี นี่ เออนั่นแหละก็เกิดแล้วเออนั่นแหละนี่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 เออ
เฮ้ย ยังนะ
โอ้ยกูก็เดี๋ยวว่าบง
จับเอาไหมลูก มันเผือ
พี่โป๊
มันเพลินนะ
เอาผีเบี้ยผีได้
ทุกคนพ่อกลัวปีโป้นะคะ
ที่เลยโอ
มาของแม่เร็ว
้บ้านกุมารเธอของขวัญงามแท้เนี่ย
เอามามามานี่
วันแม่พ่อได้ดิ
มาอีแม่มาเว้ยเร็ว
ของแม่ได้สองบาทไต อะ ของแท้
อ่ะ
บีมไทยโฟกัสเลย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เบิ่งผู้ใหญ่ลุ้นนำ
เอ เดเด เอ
เอา เอาลูกไส้ใส่ให้ลูก
เอาเอาเรื่องนี้เอาเปลี่ยนกัน
เจ้าไปไหม
เปลี่ยนกันแล้ววะ
จังสิเปลี่ยนกัน
อ่าเราก็จะได้กำไรใส่เนาะ เอาฟังได้เอาฟังได้
ทางพี่และทางนี้ได้เลย พวนพวนจะไปพูดจะพูดไปผล
พอไปเบิ่งดู เอาเบิ่งดู
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน
เบิ่งให้พี่เลย เจ้าเราเบิ่งนะ
โอ้บีมเข้ามาเบิ่ง
เอาเป็นอย่างคือพากันซื้อทองสุกมานี่
ว่าระดับเบาซาแล้วเด้อ
ฝั่งนี้นะชอบทุบเอาไว้
เอามือบอกมาดิ
ซุปไปแล้ว
แอมมือพ่อเออ
สวย
อ่า อ่าโดนโกงโดนนั่นโดนนี่หลายๆอย่างอุปสรรคหลายๆอย่างกะ คันมันขัดข้องมั่งเลยกะขอให้พ่อแม่นี่เออพรให้มันสะเดาะให้มันเลาะให้มันไหล ให้มันหาเงินคล่องๆเออเออปี
ความมุ่งมาดปรารถนา สมความที่ขอ ให้ผ่านลุล่วงไปทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีแนวขัดข้องจักอย่าง ทำมาค้าขายหยังก็ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้หายพยาธิโรคา ให้รักษาชีวิตเจ้าของให้ดี เอามีแต่ความสุขความเจริญ เอาพ่อแม่
มีพูดมานี่ จับหัวน้ำอย่างนี้นะ
เออสุขภาพแข็งแรงทั้งสอง หาเงินหาทองก็ได้หลายๆความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีเอาแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่ครอบครัว สิ่งร้ายๆก็ไปทั้งตะเวนตกนกเขานอนพุ่นละเมื่อนี้ก็ซื้อทองก็พ่อเบิดสองหมื่นก็ให้ได้สามพันล้านเด้อเอาเอาเอา เพื่อหาเงินง่ายๆให้ร่ำให้รวยให้ได้สามพันล้านพุ่นละเอาสาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
คิม
พอละ
คิม
อันพระคุณแม่นับคณา
เอา
เกินกว่า อยากหา
เอา
ไหน
เอาแม่
พอแล้ว
พอแล้ว
พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวม